Hypertrade เป็นที่แรกและที่เดียวในโลกที่มีระบบ HyperBot ที่รวม EA หรือ robot มาให้คุณเลือก เพื่อใช้เทรดเก็งกำไรแทนคุณได้ง่ายในแพลตฟอร์มเดียวกันตลอด 24 ชั่วโมง เมื่อเรากดเข้าสู่ระบบ HyperBot แล้วนะคะ ก็จะขึ้นบอทมาให้เราเลือกซื้อมากมายเลย ซึ่งแต่ละตัวนะคะก็จะมีอัลกอริทึมความสามารถการเก็งกำไร รวมถึงราคาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ที่สำคัญเราซื้อครั้งเดียว เราสามารถใช้งานบอทได้ตลอดชีพ เราสามารถเลือกกดเข้าไปดูรายละเอียดของบอทแต่ละตัวได้นะคะ ที่ด้านล่างเลยนะคะ หากเราได้บอทตัวที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ทำการซื้อบอทที่เราเลือกไว้นะคะ เมื่อเราซื้อเสร็จแล้วนะคะ จะขึ้นคำว่า Active นั่นแปลว่าเราได้ทำการซื้อบอทเรียบร้อยแล้ว เมื่อทำการซื้อเสร็จ จากนั้นเราก็ทำการลงทุนเงินเพิ่มเข้าไปนะคะ และตรงนี้เราก็สามารถตรวจสอบการทำงาน robot ได้นะคะว่าต่อวันเนี่ยสามารถทำเงินให้เราวันละเท่าไหร่นะคะ และเมื่อครบตามระยะเวลาตามกำหนดนะคะ เราก็จะสามารถถอนเงินตรงนั้นออกมาได้นะคะ และถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อทางเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ